เปิ้นบ่ปล่อยน้ำมาเข้านาละ
ครับมาดูวิธีการติดตั้งหวายนะครับ
แล้ว ก็ทีนี้ขยะมันนักขนาด
ผมจะแช่น้ำไว้ก่อนสักประมาณสัก
ตอนก่อนจะน้ำท่วมเราก็กลัวเนาะ
15 นาทีถึง 30 นาทีนะครับให้ตัวหวายให้นิ่มๆก่อนนะครับแล้วก็
แต่น้ำ กันขึ้นมานี่เป็นถุงพลาสติกเป็นถุงไม้เป็น รากไม้อะไรอย่างสารพัดขึ้นมาแล้วพอเทศบาลมา
มาทำงานต่อกันเลยครับ พอได้หวายมาแล้วก็ เอามาเข้าที่หน้าลิ้นชักนะครับ เซาะร่องไว้แล้วอยู่ที่ 6 มิลนะครับผม ตอนนี้ผมก็ทำการตอกไม้ ที่ 6 มิลนะครับ ร่องก็ 6 มิล ไม้ก็น่าจะไม่ถึง 6 มิล น้อยกว่านั้น แล้วก็ทำตอกไปครับผม ตอกร่องเสร็จก็เอาก้านหวายมา ยัดเข้าไปเลยครับ อัดให้แน่นตรงมุมตรงนี้ เดี๋ยวค่อยดึง อีกทีหนึ่ง ถ้าดึงเสร็จก็ต่อไม้เข้าไปครับผม ต่อเข้าไปอัดให้แน่น ให้ตึงๆทั้งซ้ายทั้งขวา เดี๋ยวซ้ายหรือขวาตึงแล้วก็มาตอกด้านล่างอีกทีนึงนะครับ ให้มันตึงแล้วก็ล็อกด้วยหวายอีกทีหนึ่ง นั่นแหละครับ เจียหวายนิดหน่อยนิดหน่อย ก็เจียหวายให้ได้ 45 องศา แล้วก็เข้ามุมให้สวยงาม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อเข้าไป ต่อเข้าไป ต่อเข้าไป จนสุดหวาย แล้วก็มีวิธีทำข้างบน หรือข้างล่างก็ เหมือนกัน ดึงหวายให้ ตึงๆ และสวยงาม ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จะได้หวายที่ตึง นะครับผม เดี๋ยวก็ ใช้วิธี ในการใช้มีดเลาะหวาย แล้วก็ใช้ กาวแห้งเร็วอีกทีหนึ่ง เพื่อยึดให้เกาะให้แน่น แล้วก็ใช้แม็ก ลืมด้วยใช้ด้วยแม็กครับ แม็กปืนลมยิงอัดเข้าไปอีกทีหนึ่ง เพื่อทำการให้แน่นและยึดเกาะ ของงานให้ แข็งแรง และถาวรตลอดไปครับผม นั่นแหละนี่คือใช้กาวหยอดอีกทีหนึ่งครับ เพื่อให้หวายมัน แข็งแรง และก็ยึดเกาะได้เวลาแห้งนี้หวายจะตึงมากเลยครับผม หยอดกาว แห้งเร็วตามไปอีกทีหนึ่ง อีกชั้นหนึ่ง ครับ จบงาน สรุปงานเรียบร้อยครับ งานที่ผมทำเรียบร้อยแล้วครับ การใส่หวาย ฝากติดตามด้วยนะครับ